Big Destination ร่วมกับบริษัท Image Holiday จะขอพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับสุดยอดเมืองแห่งการพักผ่อนที่ตั้งอยู่ในประเทศญี่ปุ่นครับ
นี่คือเมืองอเมริกันแท้ๆเลยนะ
หอมมากเลยตัว soft ไอศครีม เมื่อก่อนเรียกว่าโยเกิร์ตไอศครีม
ร้านตกแต่งน่ารักครับคุณผู้ชมตรงนี้มีร้านกาแฟติดกัน 4-5 ร้านนะตรงนี้
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เมืองแห่งการพักผ่อน AMERICAN VILLAGE ประเทศญี่ปุ่น AMERICAN VILLAGE แห่งนี้เป็นเมืองขนาดเล็กที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อใช้เป็นสถานที่รวบรวมความบันเทิงให้กับทหารอเมริกันที่เข้ามาดูแลญี่ปุ่นในช่วงปีคริสตศักราช 1981 ปัจจุบันที่นี่ได้สร้างรายได้ให้กับชาวโอกินาวารวมกว่า 3,000 ครัวเรือน ซึ่งในแต่ละปีที่นี่มักจะมีนักท่องเที่ยวหมุนเวียนมากถึงประมาณ 1 ล้านคนต่อปีเลยทีเดียว และเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้โอกินาวามีรายได้มากถึงประมาณ 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเลยทีเดียวครับ
นี่คือเมืองอเมริกันแท้ๆเลยนะชื่อว่าเมือง
AMERICAN VILLAGE
ได้หรือว่ามิฮาม่านะครับมิฮาม่าคุณผู้ชมครับนี่คือพื้นที่ที่ติดกับฐานทัพอเมริกันเก่านะครับอเมริกันพอย้ายฐานทัพกลับไปแล้วทิ้งวัฒนธรรมแบบนี้ไว้ให้เที่ยวนะฮะโอกินาวามีเมืองอเมริกันแท้ๆอยากเที่ยวเมืองอเมริกันไม่ต้องไปถึงอเมริกาแล้วมาที่นี่เลยคุณผู้ชมครับ
มิฮาม่า ไว้เลย
เดี๋ยวจะพาคุณวิรุธไปเดินดูว่าเอ๊ะที่นี่มีกลิ่นอายอเมริกันแท้ๆแล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างไรที่นี่เปิดได้ 11 โมงนะฮะแล้วก็ปิดประมาณ 4 ทุ่มคุณผู้ชมเวลามาเที่ยวที่นี่เนี่ย
อ่า
ถ้าชอบที่สุดคือถ้านิ่งเป็นบ่ายๆดีเนื่องจากว่าที่นี่เป็นมอลล์ที่อยู่ริมทะเลนะครับเพราะแปลว่าพระอาทิตย์จะตกน้ำสวยๆที่นี่เลยนะครับคุณผู้ชมครับนั่นล่ะ
โอ้ยสวยดูพระอาทิตย์ตก ดูพระอาทิตย์ตก
เดี๋ยวไปเดินเที่ยวกันครับเชิญครับ
เชิญครับ
ทั้งมอลล์เนี่ยมี2โรงแรมใหญ่แล้วก็17มอลล์ล้อมรอบตรงนี้เต็มไปหมดนะฮะ
อ่า
แผ่นดินแถวนี้ก็มีการถมทะเลออกมาบ้างนะฮะเพื่อสร้างศูนย์การค้าแบบนี้นะฮะ
อ่า
โอ้โห ตรงนี้ก็สวยดิคุณผู้ชมดู
นี่นี่นี่
นี่เป็นไง
นี่ไงเม็กซิกันเลยไง
Newport Island เลยนะ โอ้โห
น่ารักดี
แล้วมาที่นี่เวลาคิดถึงอาหารอเมริกันเมื่อกี้บอกตามกลิ่นนะฮะ ครบแน่ๆฮอทดอกนี่เจ้าพ่อฮอทดอกเลย เบอร์เกอร์
นี่เจ้าพ่อเบอร์เกอร์ไปไหนร้องเบอร์เกอร์ตับเจ้า
และถ้าเป็นพวกอาหารเม็กซิกันทาโก้อะไรเงี้ยนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แถวนี้มีครบเลย แล้วก็นักถ่ายภาพนะครับ เตรียมมาเลย memory เยอะๆ
เขาชอบ
เนื่องจากว่าตึกแต่ละตึกเนี่ย
ถ่ายแบบสวย
มันยังเป็นอเมริกันแท้ๆฮะคนอเมริกันคืนให้หลังจากสงครามโลกครั้งที่2 นะครับเขาตั้งฐานทัพที่นี่ผืนดินตรงนี้นะครับใกล้กับฐานทัพนะฮะไม่ได้อยู่ในฐานทัพนะครับนั่นก็คือการใช้ชีวิตหลังจากการออกจากฐานทัพมาเพื่อมาใช้ชีวิตเพื่อ
สองยุติลง
relax คนอเมริกันค่อนข้างจะ relax
อืม
นะฮะอเมริกันเขาคืนพื้นที่ตรงนี้ให้คนโอกินาวาตั้งแต่ปี 1981 นะฮะแล้วก็สวยแบบนี้มาตลอดเลยใช่ครับ
ไม่นานเท่าไหร่ ไม่นานเท่าไหร่นะ 1981นี่ไม่นานเท่าไหร่นะ
ครับเริ่มเป็นมอลล์แบบนี้นะฮะ
ไปพออีก 10 กว่าปีก็จะเข้า
ไปเดินดูกัน
millennium ไง
ใช่
สำหรับการเดินเที่ยวภายในเมืองที่มีร้านค้าและสถานบริการด้านความบันเทิงมากกว่า 100 ร้านค้านั้น อาจจะต้องใช้เวลาเป็นวันๆเลยทีเดียวครับ แต่แน่นอนเมื่อมาที่นี่ก็มีสิ่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด นั่นก็คือการได้ลองชิมไอศกรีมนมสูตรดั้งเดิมของชาวอเมริกัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าในด้านรสชาตินั้น อร่อยไม่แพ้ไอศกรีมเจ้าดังในตลาดเลยทีเดียวครับ
หอมมากเลยตัว soft ice cream
อืม
เมื่อก่อนเรียกว่า soft yogurt ice cream
อืม
แล้วก็
มันหอมมัน
on top ของ number one คือมี salt cookie ice cream
นี่ฮะขาย number one เลย
มันเขาเป็น hard ice cream
หอมมากหอมมาก
หอมหอมนมมากๆ
เหมือนเป็นเจ้าชายยืนอยู่บนปราสาทแล้วมองจากระเบียงปราสาทไปดูทะเลส่วนตัวของตัวเองเป็นไงล่ะ
ถึงยังไงขอให้สัก1 นาทีเป็นเจ้าชายกำมะลอก็ยังดี
<laughs> เฮ้ยแล้วก็ทานไอศครีม
แหมจะมีความสุขอะไรอย่างนี้ครับ
แม่
ถ้ามีเวลาอยู่ที่นี่หลายวัน
ครับ
หรือว่ามากันแล้วแล้วก็พักสักวันหนึ่ง ว่ายน้ำทะเล ว่าเดี๋ยวก็จะหาว่ามาไม่ถึงนะ
ใช่ มาเที่ยวทะเลต้องว่ายน้ำทะเลบ้าง
และที่นี่เป็นมหาสมุทรนะ เพราะจะไม่เหนียวตัวเลยครับอยู่ได้ทั้งวันคุณผู้หญิงที่เขาบอกโอ้ยเหนียวตัวนู่นนี่นั่นไม่ต้องห่วงครับ
ใช่ใช่ ใช่
และแน่นอนว่าการเดินทางมาเที่ยวเมืองริมหาดแห่งนี้ อีกหนึ่งสิ่งที่จะช่วยเพิ่มความสุนทรีให้กับการเดินทางนั่นก็คือ การแวะหาร้านกาแฟสดๆ ดีๆ สักร้าน และนั่งจิบกาแฟชมวิวบรรยากาศริมทะเล แบบที่คุณเอและคุณนิรุตพิธีกรของเรากำลังทำอยู่นั่นเองครับ บอกได้เลยว่าทั้งรสชาติ ทั้งบรรยากาศแม่ perfect จริง ๆ ครับ
ร้านเขา
นี่ไง
มีความหมายว่ากาแฟทอดสมอคือพวกนาวีมาจอดทิ้งสมอนี่เราขึ้นมาดื่มกาแฟ เนี่ยกาแฟทอดสมอ
เป็นทอดน่องทอดอะไรไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ก็ เดินเดินทอดน่อง
ทอดน่องอะไร
แล้วทอดน่องก็ต้องแบบไก่อร่อย
นี่ นั่นนะฮะร้านตกแต่งน่ารักครับคุณผู้ชมตรงนี้มีร้านกาแฟติดกัน
น่ารัก ข้างในแน่นเต็มเลยนะเมื่อกี้นี่ข้างนอกมีอยู่สองท่านตรงนี้ไม่ใช่นะเต็มเลยครับ
ครับมีร้านกาแฟติดกัน 4-5 ร้านนะฮะตรงนี้ฮะน่ารักทุกร้านนะฮะ
มาแบบสบายๆพักผ่อนบ้างนะครับ
ครับ
เราที่เรามานี่ก็ ทดลองกาแฟ ที่อร่อยที่ร้านนี้ ทอดสมอกาแฟทอดสมอ เพื่อแนะนำให้ท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสได้มาที่เรามานี่จะได้ ง่ายขึ้น
ครับ
เดินเข้ามาในมอลล์ขึ้นไปชั้นบนมีถ้าท่านชอบไอศครีมกับชั้นบนอยู่ตรงนี้เดินลงมาข้างล่างร้านกาแฟ
เป็นเมืองที่ทันสมัยคุณผู้ชมครับทันสมัยทุกเรื่องนะฮะเปิด 11 โมงเช้าแล้วก็จะปิดกันประมาณสัก 4 ทุ่มฉะนั้นแล้วมาฝากท้องแต่มื้อเที่ยงเดินช้อปปิ้งดื่มกาแฟนะครับ
อ่า อ่า
แล้วก็มานั่งดูพระอาทิตย์ตกกับดินเนอร์ตรงนี้ก็ได้สบายๆนะฮะตรงนี้เป็นดินเนอร์เลยแล้วก็ถ่ายรูปสวยมากนะครับรวมไปถึง
อ่าใช่
การ แชร์เทคโนโลยีนะฮะทั้งเมืองนี้ปล่อย Wi-Fi ฟรีนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะใช้ Wi-Fi ของเมืองนี้ทั้งเมืองฟรีได้เลยนะครับ
ก็จะมีจุดบอก
ใช่ครับแล้วก็ถ่ายรูปอวดเพื่อนที่บ้านบอกเพื่อนที่บ้านได้เลยฮะบอกคนที่บ้านได้เลยนะครับว่าตรงนี้สวยขนาดไหน